สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
คุณเคยลองสังเกตดูหรือเปล่าว่าไม่ใช่แต่ผู้หญิงฝ่ายเดียวเท่านั้นที่อยากให้แฟนพูดคำชมว่าคุณดูดีและดูสวยในใจลึกๆแล้วคุณผู้ชายก็ต้องการคำชมพวกนี้ด้วยเหมือนกันครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณผู้หญิงจะเอะอะชมนั่นชมนี่เรื่อยเปื่อยนะครับเพราะมีไม่กี่เรื่องเท่านั้นที่หากคุณสาวๆลองได้ชมแฟนตัวเองดูแล้วล่ะก็เขาจะภูมิใจตัวเองแบบสุดๆดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า คำชมเอาไว้ชมแฟนรับรองแฟนไม่นอกใจนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกันส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นที่เหล่าคุณผู้ชายทั้งหลายอยากให้แฟนสาวของตัวเองได้ชื่นชมตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งคุณดูดีและเท่มาก ใครๆก็อยากจะได้ยินคำชมนี้ด้วยกันทั้งนั้นครับแต่จะมีผู้ชายบางประเภทที่ไม่ชอบให้คุณพูดชมว่าเขาดูดีดูหล่อและเท่แบบตรงๆเพราะมันจะทำให้เขารู้สึกเขินถ้าอย่างนั้นคุณก็อาจลองคิดหาคำชมอื่นๆที่มีความหมายบ่งบอกว่าเขาหล่อมากๆแบบที่รู้กันเองสองคนก็ได้นะดูพิเศษและไม่ซ้ำแบบใครดีครับ ข้อที่สองคุณแข็งแรงมากๆ แน่นอนครับว่าความแข็งแรงเป็นเรื่องคู่กันกับคุณผู้ชายครับยิ่งถ้าเขาลงทุนเข้าฟิตเนสเพื่อฟิตหุ่นให้บึกบึนนั่นยิ่งเป็นสัญญาณที่บอกให้คุณผู้หญิงได้รู้ว่าคุณต้องเริ่มสนใจพัฒนาความแข็งแรงทางร่างกายของเขาให้มากขึ้นยิ่งคุณชมให้เขารู้ตัวว่าเขาดูแข็งแรงมากเท่าไหร่เขาจะยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นเท่านั้นจะมีแฟนหุ่นดีก็คราวนี้แหละครับ ข้อที่สามคุณเป็นคอลูกหนังตัวยงเลยนะเนี่ย เป็นเรื่องปกติครับที่ผู้ชายทุกคนมักมีความสนใจในกีฬาฟุตบอลมากกว่าผู้หญิงบางคนถึงกับเบื่อหน่ายเวลาที่แฟนตัวเองนั่งดูบอลเป็นวันๆแต่บางคนก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการนั่งดูกับเขานี่แหละทีนี้คุณก็แค่ทำเป็นอยากรู้อยากเห็นว่าทำไมคนนี้เล่นอย่างนั้นคนนั้นเล่นอย่างนี้เขาวางแผนกันยังไงพูดง่ายๆให้เขาได้โชว์ทักษะความรอบรู้เรื่องฟุตบอลออกมาให้มากที่สุดสิ่งนี้แหละนับเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของลูกผู้ชายอย่างเขาแบบสุดๆเลยครับ ข้อที่สี่รู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่กับคุณ ลึกๆแล้วคุณผู้ชายจะมีสัญชาตญาณของการปกป้องและการดูแล ซึ่งคุณสามารถหาโอกาสชื่นชม สัญชาตญาณการปกป้องของเขาได้ อย่างเวลาตอนที่คุณเดินอยู่ในที่เปลี่ยว หรือท่ามกลางฝูงชนเยอะๆ นี่แหละ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะเอ่ยปากชมเขาไปว่า ฉันรู้สึกปลอดภัยจัง เวลาที่เดินอยู่กับคุณ ไม่แน่นะ มันอาจจะทำให้เขาอยากปกป้องคุณไปทั้งชีวิตก็ได้นะครับ ข้อที่ห้า คุณเป็นคนตลกจัง บางทีมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ที่บางครั้งคุณก็ไม่ได้มีอารมณ์ขัน ร่วมไปกับมุกตลกของแฟนหนุ่มสักเท่าไหร่ แต่อยากให้คุณคิดง่ายๆ แบบนี้แล้วละกันว่าการขำมุกตลกบ้านๆของเขาไม่ได้ทำให้คุณต้องเสียเงินสักหน่อยครับ คิดได้แบบนี้แล้ว คุณก็ช่วยขำๆมุกของเขาไปหน่อยแล้วกัน ไม่แน่นะครับว่าเกิดวันหนึ่งวันใด มีผู้หญิงคนอื่น ดันมาขำมุกตลกของแฟนคุณแทน ทีนี้คุณอาจจะขำไม่ออกอีกต่อไปเลยก็ได้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า คำชม เอาไว้ชมแฟน รับรองแฟนไม่นอกใจ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เป็นเรื่องที่คุณสามารถหาเรื่องชมเขาได้แบบง่ายๆ และไม่โอเวอร์มากจนเกินไป คำชมเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นี่แหละ ที่เป็นเหมือนยาชูกำลังใจ ให้ความสัมพันธ์ของคุณดูมีชีวิตชีวา และไม่น่าเบื่อจนเกินไป ยอให้กันนิด ชมให้กันหน่อย ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ